สมมติว่าผมมีโอกาสนำนมัสการที่โบสถ์แล้วพอร้องเพลงเสร็จแล้วผมออกจากที่ประชุมเพราะว่าไม่สนใจที่จะฟังคำเทศนาก็ออกไปข้างนอกนั่งเล่นกับเพื่อนคุยกับเพื่อนแล้วก็เล่นโทรศัพท์นะครับมีคำถามนะครับว่าถ้าสมมติผมทำตัวแบบนี้เนี่ยการนมัสการหรือการร้องเพลงของผมคือการนมัสการที่แท้จริงหรือเปล่าถ้าหัวใจของผมเนี่ยไม่ได้อยู่กับคำพูดเหล่านั้นไม่เห็นคุณค่าของพระเจ้าไม่ได้เชื่อว่าพระองค์ดีที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นความยินดีอย่างที่สุดของผมเนี่ยผมว่าเราต้องสรุปว่า นั่นไม่ใช่การนมัสการแท้นะครับแต่มันก็เป็นการแสดงละครมากกว่าเพราะหัวใจสำคัญของการนมัสการคือความพึงพอใจกับพระเจ้าตรีเอกานุภาพหรือจะพูดอีกอย่างก็คือว่าถ้าผมนมัสการพระเจ้าจริงๆ หัวใจของผมเนี่ยจะต้องยกย่องพระเจ้าและให้ความสำคัญกับพระเจ้ามากกว่าสิ่งใดๆถ้าผมไม่ได้ให้คุณค่ากับพระเจ้าไม่ได้ให้ความสำคัญกับพระเจ้ามากกว่าผู้ใดหรือสิ่งใดเนี่ยผมก็จะทำความผิดเดียวกันกับธรรมจารย์และฟาริสีที่พระเยซูบอกว่า เขาให้เกียรติเราแต่ปาก เพราะฉะนั้นนะครับผมว่าเราต้องระมัดระวังที่การนมัสการของเราจะไม่เสแสร้งนะครับเมื่อพระเจ้าเป็นความยินดีอย่างที่สุดของเราเหมือนอย่างที่สดุดีบทที่43บอกนะครับเมื่อนั้นนะครับความพึงพอใจในพระคริสต์จะไหลล้นออกมาเป็นการนมัสการด้วยปากและชีวิตของเราแต่เราต้องเริ่มที่หัวใจของเราก่อนนะครับผมก็เข้าใจนะครับว่าหลายๆครั้งเราไม่ได้รู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราไม่ได้รู้สึกว่าพระเจ้าเป็นความยินดีอย่างที่สุดของเราถ้าอย่างนั้นนะครับวิธีตอบสนองที่ถูกต้องคือการสารภาพกับพระเจ้าขอโทษพระเจ้าและขอพระองค์ทรงช่วยให้เราได้เห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของพระองค์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในพระคำของพระองค์โดยเฉพาะในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นนะครับทุกครั้งที่เราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราจะได้เห็นพระสิริหรือความยิ่งใหญ่ความถ้าจะใช้คำว่าความสุดยอดของพระเจ้าได้มากขึ้นสิ่งนี้นะครับจะช่วยเราในการเห็นคุณค่าและความสำคัญของพระองค์และเมื่อนั้นนะครับเมื่อพระเจ้าช่วยให้เราเชื่อเนี่ยปากของเราและชีวิตของเราจะยกย่องพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับ หัวใจของเราจะต้องยกย่องพระองค์ก่อนเราจะต้องอิ่มเอมใจด้วยพระเยซูคริสต์เราจะต้องมองว่าพระองค์เป็นผู้ที่มีคุณค่าที่สุดในจักรวาลผู้ที่คู่ควรที่สุด ผู้ที่สำคัญที่สุด ในจักรวาลงดงามที่สุดในจักรวาลนะครับอย่าให้เราเป็นเหมือนฟาริสีนะครับที่ให้เกียรติพระเจ้าแต่ปาก แต่ใจของเขาอยู่ห่างไกลจากพระองค์ให้เราเริ่มต้นที่หัวใจเราก่อนให้เราขอพระเจ้าให้เรามีหัวใจที่ถูกต้องก่อนเท่าที่เป็นได้นะครับทุกๆวันให้เราให้อาหารฝ่ายวิญญาณกับตัวเองผ่านพระคำของพระเจ้าถ้าเราจะนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องเนี่ย เราจะต้องรู้จักกับพระองค์ เราจะต้องเห็นพระลักษณะดีๆของพระองค์ ความรักของพระองค์ ความบริสุทธิ์ของพระองค์ ความเมตตาของพระองค์ ความชอบธรรมของพระองค์ ความยุติธรรมของพระองค์ สิ่งเหล่านี้นะครับได้รับการเปิดเผยชัดเจนที่สุดในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ในการที่พระคริสต์ถูกตรึงตายในฐานะเครื่องบูชาดับพระพิโรธสำหรับบาปของเรา เมื่อเราเห็นสิ่งนี้นะครับ การตายและการเป็นขึ้นมาจากตายของพระเยซู เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดของพระเจ้าและพระลักษณะของพระองค์นะครับ ก็ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนนะครับ ที่จะนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องก็คือด้วยใจก่อน และจากนั้นนะครับด้วยปากด้วยชีวิตและทุกสิ่ง ที่เราทำในชีวิตคริสเตียนของเรา